เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถตู้แล้วนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เพื่อให้เราสะดวกสบายในการการนอนการใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่เราไว้เก็บมอเตอร์ไซค์ของเรา
อืม
มอเตอร์ไซค์ที่เวลาขี่ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วเวลาเราจะนอนมันไกลไปป่ะ แล้วพอจะนอนนะครับ แล้วก็กางมันลงมา นี่ แล้วเราก็พับ นี่คือเราจะได้ที่นอนละหนึ่งที่นะครับ ข้างๆประตูฝั่งนี้ ประตูฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของพวกโต๊ะเก้าอี้นะครับ ใส่ได้ยาวไปถึงข้างหน้าเลย
อืม
เออก็จะมีอุปกรณ์พวกไฟฟ้า เดี๋ยวค่อยเราไปดูข้างหน้ากันว่า ไฟฟ้าเราใช้ยังไงนะครับ
ไม้ค้ำสำหรับเปิดรถเราเท่มาก
ใช่อันนี้นำเข้ามาจาก
จากไหน
ลูกเสือ มาดูข้างหน้าครับเข้ามาเลยครับใกล้ๆข้างหน้าของเราก็จะมีตู้หนึ่งชั้นกับโต๊ะหนึ่งตัวโต๊ะหนึ่งตัวแน่นอนครับรถเรามันสไตล์ไม้ไผ่แล้วก็ต้องใช้ขาโต๊ะเป็นไม้ไผ่นะครับ
มันจะไม่ล้มเหรอคะ
ไม่ล้มครับนั่งกินชาบูได้สบาย แล้วก็นี่เป็นหน้าต่างแล้วก็ตู้ด้านล่าง
ว้าว
เดี๋ยวเราพับให้ดูก่อนมันจะได้สว่างอ่าสำหรับพวกอุปกรณ์ไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ เข้ามาใกล้ๆ
ไม่เอ่ย
มันจะเป็น
ตรงไหน
นี่นี่มันจะเป็นอินเวอร์เตอร์หนึ่งตัว แล้วก็เราใช้แบตเตอรี่หนึ่งลูกนะครับสำหรับเปิดไฟสวิตช์ไฟต่างๆ สามารถชาร์จแบตเปิดพัดลมไฟฟ้าได้หนึ่งคืนเต็มๆ ไม่มีปัญหานะครับเราก็จะใช้สวิตช์เป็นไฟบ้านเลย
อืม
ใช่ครับ ก็ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราตั้งเสร็จกินกาแฟกันมันจะเป็นยังไงสำหรับถ้าถ้าเกิดเราจะกินข้าวหรือว่าทานอาหารนอกรถนะครับ นี่ครับช่องเก็บของของเราใส่โต๊ะได้
อืม
ใหญ่เบ้อเร่อเท่อแน่นอน สามารถซอยจุได้อย่างสะใจไม่ต้องกลัวแขนหัก
ใส่ไหน
เนี่ยครับ การติดตั้งง่ายๆ ตรงนี้เราจะมีที่วางกระติกน้ำแข็งเราก็ติกน้ำแข็งออกตรงนี้เราก็เอาเขามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ได้เลยนี่ครับโต๊ะหนึ่งตัวกินไปเถอะครับ
อืม
ไม่มีล้ม
จริงเหรอ
ใช่
เอียงหรือเปล่า
พื้นเอียงครับนิดหน่อย
อ๋อ
ก็จะให้หนึ่งคนนั่งนี่มีเก้าอี้อยู่ข้างในหนึ่งตัว ตอนนี้ก็เรียบร้อย สำหรับว่า ถ้าห่วงว่าจะมียุงหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องห่วง เพราะรถเรามีมุ้ง ไว้อย่างนี้ นอนได้ทั้งคืนครับไม่มียุงแน่นอน
อ๋อ มีมุ้งกันยุง
ใช่ครับมีมุ้งกันยุง
มุ้งเนี่ยมาจาก มุ้งผ้าจากผ้าม่านหรืออะไร
ลาซาด้าครับ ใช่ผ้าม่านอินเด็ก
อ๋อ มันคือผ้าม่าน
ใช่ครับ
จ้า
ถ้าเกิดบรรยากาศดีก็ขึ้นมานั่งข้างบน
ไป
ข้างบนเราก็นั่งได้
ไปสิ มันรับน้ำหนักไหวปะเนี่ยคน
ขี้เกียจนั่งชมบรรยากาศข้างบนกันว่ามันจะแจ๋วไหม
อุ้ย
วิธีขึ้นนะครับ นี่เลยจับล้อเหยียบนี่
อ๋อ
แน่นอนครับง่ายๆ
นั่งมาด
ใช่
นั่งทำอะไร
นั่งตากแดด
<laughs>
โอเคเดี๋ยวมากินกาแฟกัน
อ่ะลง ว้าว อันนี้ก็ใช้วิชาลูกเสือ ในการปีนรถ
ปีนรั้วเขา สอนมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มัธยมนะครับ
ไป